แล้วก็เดี๋ยวต้องโดนเจาะเลือดอีกไง
ยังไม่มีใครถืออ่ะ
หรอ โอเค
ค่ะ
오케이, 이거 이로 살짝 물어보세요.
กัดค่ะ
그리고 그 뒤로 한 건 없어? 한 번 했어?
นอกจากนั้นก็ไม่เคยทำแบบนี้
แล้วก็มีทางคาง
폈다 폈다 해보자.
กำแบกำแบนะคะ
쥐었다 폈다 쥐었다 폈다. 내 혈관이 별로 안 좋다. 체격은 좋은데.
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ มาตรวจร่างกายนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นการตรวจปอดแล้วก็ระบบทางเดินหายใจอะไรนะคะ ว่าแบบว่าเรามีโรคอะไรหรือเปล่าเนาะซึ่งตอนนี้ก็เป็นจุระเดี๋ยวเราต้องเข้าไปตรวจด้านในนะคะ ขั้นตอนการตรวจ พวกปอดอะไรเงี้ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรารอ อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะคะถ่ายแบบเป็น interview นะคะ เป็นสตูดิโอกันเนาะ
어려 보이시는데
나이도 모르겠어요.
또 어쨌든 최대한 비대칭 개선하고 앞트임 하면서 위쪽에 지방 넣어줄 거예요.
ก็คือว่าตอนนี้คุณหมอก็จะทำให้ชั้นตาเนี่ยมันเท่ากันใช่ไหมคะ แล้วก็จะเพิ่มตัวไขมันที่ตาบนเนี่ยให้มันออกมา แล้วก็มีตัวทำเปิดหัวตาให้ด้วยนะคะ
최대한 교정을 하더라도 지금 같은 눈은 수술하고서 재교정을 하는 경우도
โอเคค่ะ
สู้ๆ
ครั้งสุดท้าย
สุดไม่ใช่เดี๋ยวตื่นขึ้นมาแล้วเป็นอีกคนใหม่ไง หนึ่งสอง หนึ่ง
พี่อาร์ไม่ต้องรู้
ไม่ต้องลุกก็ได้ จะง่วง น่ารัก พูดไม่ได้เลย ที่สุดเลย
잠시만 기다리세요.
เหมือนคาบกุนเชียงไว้เลยอ่ะ วันนี้มาซื้อแก้วสตาร์บัค เหลือใบสุดท้ายพอดีเลย แล้วก็ จริงๆอยากกินกาแฟแต่ว่าหมอห้ามกินก็เลยกินชาเขียวนะคะก็เดี๋ยวจะใช้ช้อนตักเอานะ วันนี้ก็ครบ 12 วันแล้วนะคะ ให้ดูสภาพหน้าตอนนี้นะคะ ก็ตอนนี้ตาก็เริ่มเข้าที่แล้วนะคะ แล้วก็ ไขมันที่หน้าผาก แล้วก็ฟิลเลอร์ที่หน้าผากที่ดูดออกไปก็เริ่มยุบตัวลงแล้วค่ะ แล้วก็ ในส่วนของโหนกแก้มนะคือพอใจมากๆเลยนะคะ มันยุบลงไปในระดับหนึ่งนะ ในส่วนของกรามนะคะ ก็ยุบลงไปเลยนะคะ จากตอนแรกกรามใหญ่ๆนะคะ แล้วก็คางนะคะ ก็ดูสั้นลงกว่าตอนแรกเลยให้ดู แต่ก็ยังมีความบวมอยู่นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำลดบวมอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะของการทำลดบวม หน้าตอนนี้ก็คือไม่บวมเหมือนกับตอนแรกแล้ว ก็คือแบบเริ่มยุบลงมาแล้ว แต่ว่าช่วงปากก็อาจจะยังมีชาๆอยู่ แล้วก็ยังพูดไม่ค่อยชัด เพราะตรงนี้มันยังตึงๆอยู่นะ เพราะว่าตอนที่ผ่าตัดเนี่ยหมอเขากรีดด้านในเนาะ มันก็เลยอาจจะต้องมีแผลที่รักษานานนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็คือโอเคแล้ว เพราะว่าเราสามารถแต่งหน้าได้แล้ว แล้วก็เราสามารถติดขนตา แต่ว่ายังทาตาไม่ได้ แล้วก็หลังจากนี้อีกประมาณ 3-4 เดือน ก็จะเป็นขั้นตอนของการกรอโหนกคิ้วแล้วก็ทำจมูก ซึ่ง คิดว่าน่าจะมีการทำ vlog ศัลยกรรม episode 2 แน่นอน เจอกัน EP หน้าแล้วกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย